เป็นสายแรกเลยนะเพื่อนๆที่ไร้คนขับ ด้านบนอ่ะ
Terminus Station. Doors will open on the right.
ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องchaiวิน channel วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถไฟฟ้าสายสีทองกันนะเพื่อนๆมันมีสามสถานีเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาให้ดูกันจะมี กรุงธนบุรีตรงนี้แหละเพื่อนๆสถานีกรุงธนบุรีแล้วก็เจริญนครคลองสาน มาเพื่อนๆมาดูกันแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีนะเพื่อนๆ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเพื่อนๆ มาพอดีเลยเพื่อนๆไปเรามาดูบรรยากาศ ซ้ายมือที่จอด
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ และยืนกีดขวางบันไดประตู และยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not move the stairs
อยู่ด้านหน้าเลยเพื่อนๆ
handrails or stanchions from the
เขาบอกว่ารถไฟฟ้า
Thank you.
บี ที เอส สายสีทอง ไม่มีคนขับนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ แต่จะมีพนักงาน คอยดูอยู่ ที่จับคล้ายๆรถเมล์นะเพื่อน แล้วเรียกกลับได้ มีกล้องวงจรปิดสองตัว มาให้ดูช่วงโค้งนะเพื่อนมันจะสั่นดีนักเลยนะเพื่อน ช่วงโค้งมันจะสั่นเลยเพื่อน สั่นเหมือนเจ้าเลย ก็จะถึงไอคอนสยาม คิดว่าน่าจะเร็วกว่านั่งเรืออีกนะเพื่อนๆ ห้านาทีได้เพื่อนๆ สถานี ดูสภาพยังใหม่อยู่เลยเพื่อน
เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
สถานีเจริญนคร
ขอบคุณค่ะ Attention.
เรามาดูบรรยากาศ เจริญนครดีกว่านะเพื่อนบรรยากาศ จะมี เรามาดูบรรยากาศ ไอคอนสยามนะเพื่อนหรือสถานี เจริญนครนะเพื่อน เรามาดูชั้น สถานีกันดีกว่าเพื่อน เรามาดูชั้นจำหน่ายตั๋วนะเพื่อนจะมีเขียนป้ายบอกทางออก ลิฟต์ จะบอกหมดเลยนะเพื่อน ทางออกถนนลาดหญ้าท่าเรือข้ามฟากศรีพระยาคลองสาม ไอคอนสยาม จะมีสามสถานีเองนะเพื่อนๆ รถไฟฟ้าสายสีทอง กรุงธนบุรีเจริญนครคลองสาน จะเริ่มหกโมง สิ้นสุดอีกทีหนึ่งก็ ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดก็เกือบเกือบเที่ยงคืนนะเพื่อนๆวันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันนะเพื่อนๆ จะมีสองโบกี้เองนะเพื่อนๆก็คือระยะมันมีสามสถานี ไร้คนขับเพื่อนๆดู เป็นสายแรกเลยนะเพื่อนๆที่ไร้คนขับ เอาไหมหมอ กล้องวงจรปิดเป็นเพื่อน แล้วก็จะมีลำโพงอยู่ใกล้ๆมีธงชาติด้วยเพื่อนๆ จะมีลิฟต์เลยนะเพื่อนๆนี่ ก็คือพอลงจาก บี ที เอส มาสายสีทองมาก็ลงลิฟต์ได้เลยนะเพื่อนสะดวกมากเลย อยู่ตรง ชั้นลงจาก ไอ้รถไฟฟ้าเลยเพื่อน จะเชื่อมต่อหลายสายมากเลยเพื่อนๆสายสีเขียวสายสีทองนี่เรากำลังอยู่สายสีทองเพื่อนๆกรุงธนบุรี ตอนนี้เราอยู่สถานีเจริญนครเพื่อนๆไอคอนสยามมาแหละ วันนี้ดีใจเพื่อนๆ ได้มานั่งรถไฟฟ้าสายสีทอง ไร้คนขับนะเพื่อน
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
คล้ายๆรถเมล์เหมือนกันนะบางทีเพื่อนๆมีที่ จับด้านบนอ่ะ ประตูก็จะมีไฟ สีส้มสีแดงสีแดงคือประตูปิดแล้วเพื่อนๆ เรามาอยู
สถานีต่อไป
่
สถานีปลายทางคลองสาน
โบกี้ที่สองนะเพื่อน
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
มองไม่เห็นแล้วมันย้อนแสง
ขอบคุณค่ะ Next station คลองสาน Terminus Station. Doors will open on the right hand side of the train. Thank you.
ก็คือสิบห้าบาทตลอดสายนะเพื่อนๆ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู และยืนพิงเสาค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing.
สถานีต่อ ไปก็คลองสาน เพื่อนๆจะมีสามสถานีเองนะเพื่อนๆไร้คนขับด้วยเพื่อนๆ
Thank you.
เปิดใช้สักระยะหนึ่งแล้วเหรอเพื่อนๆ เจอตากล้องเพื่อนๆมันเป็นช่วงซิกแซกซิกแซกโค้งอ่ะเพื่อนๆ
คลองสาน ประตูรถจะเปิดด้านขวา คลองสาน Doors will ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้เปิด
เจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามเหยียบเกินเส้นเหลืองเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวรถไฟฟ้าสายสีทองให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆเป็นสายแรกที่ไร้คนขับเพื่อนๆ เราอยู่ระดับน้ำทะเล เกือบเกือบบ่ายสองแล้วเพื่อนๆ เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เราก็รีวิว จบแค่นี้นะเพื่อนๆบ๊ายบาย สิบบาทกู นู่นไอคอนสยามเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันเอง
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.